เดินไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม เคิร์ดตีเคิร์ด โอ้โหโหโหโจมตีแรงนะเนี่ย อุ้ยแรงมากครับท่านผู้ชมมีตกเลือดด้วยครับ อุ้ยอันตรายครับท่านผู้ชมอันตรายมากอันตรายมาก อืมต้องรีบจำกัดเฮ้ยจำกัดอะไรนะ กำจัด ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยครับก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ MZG TV รายการที่หนึ่งปีจะมีหนึ่งคลิปนะครับก็ นี้เรามาต่อกับ การใน quest เอ่อคริสต์มาสเลยครับผมจาก อี พี ที่แล้วเนาะ มา อี พี นี้เราก็จะมาต่อกันเลย ก็คือ อี พี ที่แล้วผมได้สร้างสะพานไว้นะครับผมเนี่ยครับ สะพานมาแล้วเราจะไปตะลุยกันเลย ไปแล้วก็ ไป let's go เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยยักษ์น้ำแข็งท่านผู้ชม ยักษ์น้ำแข็งท่านผู้ชม จะได้ของหรือเปล่า ยักษ์น้ำแข็งครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ตายครับ ไหนลองเช็คดิตีแรงไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อ่าท่านผู้ชมได้แล้วครับผม หลังจากที่เราตามหาของเนาะ นี่ครับ จาก อี พี ที่แล้วครับผม part ที่แล้วเราเอ่อทำการ สร้างสะพานครับผมก็ใช้อุปกรณ์เยอะแยะนะครับแล้วก็ตามหาพวกนี้ครับผมสิ่งของวันคริสต์มาส เพื่อไปเอ่อปลดล็อกของนะครับ อัพเลเวลอัพเลเวลเลเวล มาครับดาวสีเหลืองครับผมโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เราก็น่าจะได้ของครบแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านไป เอ่อแลกของกันแล้วค่อยกลับไปสำรวจอีกทางนึงครับผม อีกทางน่าจะเป็นทางนี้มั้งเราลองเช็คก่อน โอเค อันนี้เรา มาแล้วครับท่านผู้ชมไปทางนี้ทางนี้ ไปครบครับผม อืมนี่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 เข้ามาเรียงตัว นี่เนี่ยเข้ามาเรียงตัวเลย ไอ้น้อง นี่ โหของเยอะมากครับท่านผู้ชม อัปเดตมาใหม่นี่ ได้ของเยอะมากครับ โดดมาที่อ้วน ไม่ได้บูลลี่นะครับ ของเยอะมากครับท่านผู้ชม ดูดิครับ โอ้โห แป๊บเดียวเต็มกระเป๋าผมเต็มแล้วเนี่ย มีทางให้สร้างอีกแล้วครับผม เราจะไปกันยาวกวางเรนเดียร์ กินซะเลยเนื้อดิบ แต่เด็กๆน้องๆหนูๆที่บ้านห้ามกินเนื้อดิบนะครับไม่ดีต่อสุขภาพเนาะโอ้โหอย่างนี้ต้องตั้งแล้วครับต้นคริสต์มาสไม่ได้คิดเออเออเหมือนจะเรียกศัตรูมากกว่ามั้งเนี่ยมาดิมาดิมาดิผมมี เอ เค ผมไม่เคยกลัวใครเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นครับท่านผู้ชมผมเห็นเอ่อเมื่อกี้เจ้าตัวนี้ครับเอ่อซอมบี้ตาแดงด้วยครับท่านผู้ชมสังเกตไหมเมื่อกี้คาตานะมาจากไหนเนี่ยทิ้งไปไม่ต้องการเท่าไหร่หรอกคาตานะของเราเยอะมากครับท่านผู้ชมเยอะจริงนะครับแน่นเอียดเลยเนี่ยเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ยโกลเด้นเดียอ่าสวยมากครับท่านผู้ชมอ๋อไอ้อ้วนไอ้อ้วนอุ้ยอ้วนตีแรงครับอุ้ยตีแรงมากครับดอกละสิบสามท่านผู้ชมอันตรายอันตรายมากครับไม่ควรยึดแรงครับผมแต่พอดีผมหน้ามึนครับอู้แรงมากครับท่านผู้ชมดอกหกสิบซาต้าปะเนี่ยซาต้าทำกับคนอย่างนี้เหรอโอ้โหอ้าวทุบได้เพื่อไปเอาของครับผมทุบเลยครับมีของดีหรือเปล่าสนุกมากครับท่านผู้ชมอีเวนต์นี้สนุกนะครับท่านผู้ชมมีโอกาสก็ไปเล่นดูครับสนุกมากครับตื่นเต้นมากเลยครับผมท่านผู้ชมอีเวนต์นี้ไม่ได้มันไม่ได้มาบ่อยบ่อยนะครับเหมือนจะเป็นครั้งแรกมั้งที่มาในแนวนี้ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับเนี่ยอีเวนต์นี้ไม่ทราบว่าปีก่อนๆมีหรือเปล่านะครับแต่สนุกดีครับท่านผู้ชมสนุกดีครับท่านผู้ชมลองไปเล่นดูครับผมผมก็จะเล่นไปครับพร้อมๆท่านผู้ชมนี้นะครับเอ่อเกมน่าจะอัปเดตถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหรือเปล่ายี่สิบธันวาไม่แน่ใจนะครับถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ต้องขอโทษอภัยด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลที่แน่ชัดมาให้นะครับตอนนี้ขออนุญาตส่วนไปนึงตื่นเต้นมากครับผู้ชมดูดิสวยมากครับผมผมตื่นเต้นจริงนะเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมโอเคหมดแล้วนะโอเคหมดแล้วไปเมื่อกี้ครับผมที่ผมเห็นนะให้ช่างให้มันให้สร้างสะพานยังไงเดี๋ยวสร้างสะพานแล้วก็ไปเลยเออการมันก็เอมีเยอะอยู่ไม่เอาไม่เอา เติมเลยแล้วกันนะ ของครบไหม เออ ไม้ ไม้ไม่ครบ ไม้ไม่พอ เอาอะไรทิ้งไป ผ้า ผ้า ผ้าบ้านเรามีเยอะ ครบแล้ว โอเค โอเค ไป ไปกันต่อ ไปทางไหนก่อนดี อันนี้ก่อนไหม ทางซ้ายไม่มีอะไรครับผม ที่โล่งๆเนาะ ทางขวาครับ เหมือนจะเห็นบอสนะครับเมื่อกี้ น่าจะใช่บอสนะครับ เลือดเจ็ดร้อย มีซอมบี้ คุณผู้ชม อู้ มีตัวใหญ่มากครับ เดินไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ตีเคิร์ด ตีเคิร์ด โอ้โห โอ้โห โจมตีแรงนะเนี่ย อุ้ยแรงมากครับท่านผู้ชม มีตกเลือดด้วยครับ อุ้ยอันตรายครับท่านผู้ชม อันตรายมาก อันตรายมาก อืม ต้องรีบจำกัด อุ้ย จำกัดอะไรนะ กำจัด เฮ้ย รีบมันกัน เจอของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กล่องบอสหมี ไอ้บอสหมี โอ้ มีไฟครับท่านผู้ชม โอ้โห มีไฟ มีกับ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ก็ถ้ำน่าจะมีแค่นี้มั้งครับ แล้วเราไปเจอกันข้างนอกดีกว่านะครับผม ไป ไปกันเลย ท่านผู้ชมหลังจากที่เราออกจากถ้ำมานะครับผมเมื่อกี้ ออกมาแล้วก็ขอลองสำรวจสักครู่นะครับ แล้วผมก็จะกลับไปบ้านไป เฮ้ย ซอมบี้ ฝูงหมาป่า เข้ามาดิ เรียงตัวมาเลย น้องหมาไม่รู้สึกไม่โอเคครับผม ขอให้อาหารสักครู่นะครับ ตัวนี้คือขนมสุนัขนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมี เอ่อ สกิลสุนัขเพื่อนแท้แล้วครับผม ผมแนะนำให้มีขนมตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ หลังจากที่น้องหมาเราเดินไปสักพักมันจะรู้สึกเหนื่อยครับผม ถ้าน้องหมาไปกับเราบ่อยๆนะครับ มันจะรู้สึกเหนื่อยครับ เราก็ให้ขนมตัวนี้น้องหมาก็จะไปกับเราได้ต่อนานขึ้นนะครับผม ขอค้นสักครู่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเค ผมว่าได้ของพอแล้วครับ เยอะพอสมควรแล้วแหละ แล้วเรากลับบ้านกันดีกว่า เอาของไปใส่ทั้งหมดเลยนะครับ บ่อตกปลาเหรอ ไม่ได้ ตกไม่ได้ ขอสำรวจสักครู่ แล้วเราก็กลับบ้านกันดีกว่านะครับผม ขออนุญาตสำรวจนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ท่านผู้ชม มันจะไม่มีแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่าครับผม ก็ไปกันเลย อ่ะ ท่านผู้ชม หลังจากที่เรากลับมาบ้านนะครับผม เราก็เอาของที่เราได้มาเมื่อกี้ครับผม ไปให้กับพ่อหนุ่มชอบปลาหิมะนะครับผม คนนี้ พ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม นี่ครับ ไอของคนนี้นะครับผม เอามาให้พ่อหนุ่มคนนี้ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับผม โอ้โห ครบเลย โอ้โห ครบเลย อุ้ย ครบเลยเหรอ เนี่ยเอียดแต่หมาเราไม่ครบท่านผู้ชม ขออนุญาต อืมอืมอืมขี้เกียจไปหาของละ นี่ไง ครบไหม คะแนนยังไม่พอเลยท่านผู้ชม อ๋อ สุดท้ายก็ต้องไปหาอยู่ดีท่านผู้ชม นี่ครับ พอเราได้ของมาครบใช่ไหมท่านผู้ชม มันก็จะบวกเลเวลครับผม พอเราบวกเลเวลใช่ไหม แล้วก็เอามา มา มาเอาของที่นี่ครับ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่บวกเลเวลครับผม อันนี้เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ เลเวลห้าครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้เลเวลไหนละ เออ ได้ของ อ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลประมาณเลเวลห้าครับผม นี่ครับ เลเวลห้า ยังไม่ ยังไม่เต็มดีครับผม หลังจากที่ผมได้เลเวลห้า ผมก็จะได้ เอ่อ นี่ครับ พิมพ์เขียวมา เลเวลหก ผมก็จะได้ flare gun อ่า เลเวลเจ็ด ผมก็จะได้นี่มาครับผม รังที่มีดวงอะไร ดวงไฟโคม เอ้ย ดอก ดอกไม้ ดอกไม้ไฟ โอ้ย ขอไปครับ อ่านผิด อ่านถูก นี่ครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับผม มาถึงเลเวลสิบสามครับผม เราจะได้กระเป๋านะครับผม อะไรเนี่ย วายร้อน กระเป๋า กระเป๋า นี่ครับ เลเวลสิบเราก็ได้ปืน สิบเอ็ดก็ได้พิมพ์เขียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทุ่นระเบิด โอเค นี่ครับผม ไล่มาเรื่อยๆครับผม เวลยี่สิบเราก็จะได้ เอ่อ กล่องอะไรเนี่ย กล่องแบ่งช่อง ผมไม่แน่ใจแบบไหน แล้วก็นี่ครับ เวลสิบแปดครับผม เฟืองของ เอ ที วี นะผม สำหรับคนที่ยังไม่มี เอ ที วี เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ผมไม่แน่ใจว่า นี่ครับ หลังจากที่เราใช้ของเต็มใช่ไหมครับท่านผู้ชม อีกเก้าชั่วโมงครับผม เก้าชั่วโมงมันก็จะรีมาใหม่ แล้วก็เอาของมาใส่มาใส่เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะประมาณนี้ อ่า ได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีของอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ก็อยากให้ผมทำอะไรหรืออยากให้ผม เอ่อ สอนโหลดเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันเล่นๆก็ได้นะครับผม ผมอ่านทุกเม้นต์เนาะ ผมตอบทุกเม้นต์ด้วยครับผม แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครก็ ผมก็ยินดีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย